รีวิวเที่ยวทะเลสไตล์น้องพายุ เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มวัย3 ขวบแล้ว จนอุ้มไม่ไหวแล้วล่ะค่ะสำหรับฝาแฝดซุปตาฟันน้ำนมสายฟ้าและพายุ ลูกชายของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุต เรียกได้ว่านาทีนี้ความฮอตของพี่น้องคู่นี้มาแรงแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ มีแฟนคลับหลงรักเอ็นดูทั่วบ้านทั่วเมือง และไม่ว่าแม่ชมพ่อน็อตจะอวดภาพอวดคลิปอะไรเกี่ยวกับลูกๆ ก็มีกระแสตอบรับจากแฟนๆได้ดีมาตลอด อย่างล่าสุดแม่ชมพ่อน็อตก็พาฝาแฝดสายฟ้าและพายุไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่ทะเลหัวหิน ซึ่งงานนี้น้องแฝดแฮปปี้สุดๆ ได้เจอน้ำทะเลเจอทรายเล่นกันจนเหนื่อย ขณะที่น้าพลอยชวาพรเพื่อนสนิทของแม่ชมก็ได้ไปเที่ยวกับหลานๆด้วย พร้อมทั้งถามน้องพายุหลังจากเล่นน้ำทะเลว่าเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม ก่อนที่จะได้รับคำตอบทำเอาหัวเราะลั่น เอาเป็นว่าเราไปฟังคำตอบกันดีกว่าค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหน
เร็วไปเล่นทะเลมาเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ทะเลอร่อยมากเหรอ แล้วเล่นทรายหรือเปล่า
ได้
หรอ แล้วขี่ม้าหรือเปล่า
มา
อ่ะยุยุยุ พอแล้วนะ สุดท้ายนะ มาคนละอันชน ชน โอเค น้ำทะเลเค็มไหม เค็มมากไหมครับ แล้วยุกินหรือเปล่า
ใครออก
ก็น่ารักขนาดนี้ไม่ให้หลงรักยังไงไหว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ